สวัสดีนะคะ พี่โอนะคะ เตรียม แตงโมกับแอปเปิลให้นะคะ น่ารักมาก พี่ชมพู่เพิ่งวิ่งเสร็จนะคะ พี่โอก็เตรียมแอปเปิลกับแตงโมนะคะ แล้วก็น้ำ แอปเปิลไซเดอร์นะคะ น่ารักอะนี่ พี่โอปอกให้นะคะ 3 ลูก แอปเปิลอร่อยมากเลยเนาะ แอปเปิลแซ่บ
แล้วก็ ลูกกินแตงโมไปแล้วชิ้นหนึ่งไอ้สองชิ้น
อร่อย
ออกรอไม่ไหว
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยเพราะว่า คนปอกนะคะ แต่ไม่หรอกอร่อยจริงๆแอปเปิลยี่ห้อแจ๊สนะคะ แอปเปิลนี่ต้องยี่ห้อ แจ๊สเท่านั้นเนาะ กรอบมาก เย็นเจี๊ยบเลย มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย